มื้อนี้ก็มาฮั้วมาสวนมาหาเก็บผักเก็บหยัง มันก็บักพริกดิบก็สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้แหน่ นี่พอได้บักพริกดิบ โอ้ย ได้หน่วยเดียวนี่พี่น้อง คือบ่มีหวา ยอดอันนี้เด็ดเอาไปกินกับลาบก่อนนะ เบิดเลยล่ะ มื้อนี้ตั้งไว้ว่าสิไปหาหน่อไม้ก็พี่น้อง แต่ก็มาเห็นผัก อันนี้ก็ผักแพว เก็บผักแพวไปใส่ป่นกุ้งก่อนนะพี่น้อง มื้อวานสอนกุ้งมา เอ้ย มีแต่ผักบ้านเฮา มีเยอะคือ อุ้ย ผักมันแก้ว มาเก็บผักมันแก้วนำกันพี่น้อง ว่าสิไปหาหน่อไม้กอน่ะมาแกง เก็บผักมันแก้วหากกะเหี่ยซะ เหี่ยซ้ายว่าบ่เป็น บ่เอาหลายดอกพี่น้อง คันใส่ผักหลายมันสิบ่แซ่บ ไปค่ะ ต่อไปเฮาก็สิไปเก็บเอา โอ้ย หัวสวนก็จะมาหลายแท้ ของกินก็บ่อึดบ่อยาก โอ้ย มาเอาผักขาไปใส่แกงหน่อไม้กันนะ เก็บไปเบิดคุแนวล่ะพี่น้อง ผักขามันก็ยอดใหญ่ๆ บ่ได้หลายก็อย่ามัน ได้หม่องเล็กหม่องน้อยเนาะ เดี๋ยวไปกินกับแกงหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้กันก่อน โอ้ย สวนมันก็มีความแตกต่างแท้ๆ เด้อ บ่อึดบ่อยาก นี่ผักหอมเปรย์ ไปใส่ป่นกุ้งเนาะ ก่อนสิได้แกงหน่อไม้ก็ป่นกุ้งแหล้วก่อน มาหาหยังก็ได้เบิด เพราะว่าปลูกอยู่ปลูกกินได้พี่น้อง อ่อนซ้อนเขาเอิ้นเศรษฐกิจพอเพียง หาหน่อไม้ต่อก่อน ผักกาดต้นนี้ก็บ่ทันใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง มีฮอดผักกะแยง นี่ เห็ดข่อยบ่ โอ้ มดแดงสมัครหลายเหมือนกัน มดแดงกัดพี่น้อง โอ้ยตาย มดแดงไฟมึงนะ กูสิมาแย่เอาอยู่ มึงก็มาหลายมา พี่น้อง บ่ได้ไปหายากเด้ ผักกะแยงเฮาก็ปลูกไว้ เอา บ่เอาหลายดอก หลาย ใส่หลายมันสิขิว ไปต่อพี่น้อง หาหน่อไม้ก่อน ตอนนี้มันก็ฮอดตะขึ้น ข่าก็ฮอดตะใหญ่ อันนี้หน่อไม้ไผ่หวาน มันก็ฮอดตะใหญ่ซ้ำนี่ อันนี้กิมซุง โอ้ย อันนี้ยาวเบิดแล้ว บ่ได้หาซ้ำพี่น้อง มาเบิ่งกอใหญ่ซะ หากอนี่ โอ้ย หน่อไม้หน่อบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย พี่น้อง เขาเจ้าละบ่ทันมาหาแล้ว มื้อนี้ให้ข่อยเอาซะเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยหาเอาหน่อไม้หน่อนี่ก่อน หน่อไม้หน่อ ไอ้ตัวนี้มันเหนียวใหญ่ บ่เอามันดอกมึงเนี่ย มันเหี่ยวเบิดล่ะ เอาขึ้นก่อน โอ้ย หาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้ย มาหมุนหกหมุนเหี่ย โอ้ย ได้บักหลายหนึ่ง แต่อ่อนซ้อนนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เบิ่ง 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 เสียงหัก ฟังเสียงหักเด้อพี่น้อง ฮะ โอ้ โอ้ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ ได้บักหลายหนึ่ง มื้อนี้เรื่องใดข้อยก็สิได้แกงแล้ว กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ